หมดเวลาแล้วขอให้สุขภาพดี
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พาคุณผู้ชมมาดูนวัตกรรมหุ่นยนต์ที่จะเข้ามาช่วยคุณหมอนะคะ ในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า และอย่างที่บอกไปค่ะ วันนี้มากับเพื่อนหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาถามชื่อกันนะคะว่าเขาชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะคุยกับดิฉันหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ฉันชื่อเฟื่องฟ้าฉันมาเป็นผู้ช่วยหมอค่ะ
อ่าเขาบอกแล้วนะคะว่าเป็นผู้ช่วยหมอ
ก็เดี๋ยวเกริ่นขึ้นมาทีแรกมันเป็นหุ่นยนต์ service แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับโรงพยาบาล แต่พอมีโควิด สิบเก้า เนี่ยทั้งทีมเราทั้งฟีโบเลย เล็งเห็นว่าเราต้องเอาหุ่นยนต์เนี่ยไปช่วยคุณหมอ
อืม
ก็เลยปรับฟังก์ชันของหุ่นยนต์ตัวนี้ออกมา ให้เป็นเหมือนคุณหมอเข้าไปแทน เพื่อลดความเสี่ยงของคุณหมอเลยนะครับ คุณหมอก็จะอยู่ข้างนอกพื้นที่ที่ไม่ติดเชื้อ ตัวนี้ก็จะเข้าไปแทนคุณหมอ โดยที่หุ่นยนต์ตัวนี้จะมีฟังก์ชันก็คือมีกล้อง
อันนี้คือกล้อง
กล้อง
สำหรับ
ซูมสำหรับซูม ยี่สิบ เท่าเลย เพื่อที่ว่าจะซูมแบบซูมตาผู้ป่วย
โอ้
ซูม ซูมดูลิ้น ซูมดูผิวหนังว่าเขามีสภาพภายนอกเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ แพทย์สามารถประเมินได้ว่า ภายนอกของเขาดูดูดูดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกล้อง thermal camera ตัวนี้
อันนี้เป็นกล้องสำหรับ
ใช่ครับตัวนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้เอาไว้วัดไข้วัดอุณหภูมิของของผู้ป่วย
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีความแม่นยำค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็ คุณหมอสามารถ conference ได้ video call กับผู้ป่วยได้เลย คือของตัวนี้สามารถควบคุมได้สาม สามแบบหนึ่งก็คือผ่านแพลตฟอร์ม FACO ของเราก็คือว่าตัวแพลตฟอร์ม FACO เราสามารถควบคุมหุ่นยนต์ในแพลตฟอร์มเราได้ทุกตัว ที่ห้องควบคุมที่คุณหมอนั่งอยู่ อันนี้ก็คือวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองก็คือสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ ก็คือบอกว่าโซฟาไปเตียงหนึ่งให้หน่อย มันก็จะไปให้ไปถึงผู้ป่วยได้เลย แล้วคุณหมอก็วิดีโอคอลเข้าไปก็ ถึงก็ง่ายเลยคุณหมอไม่ต้องบังคับ ส่วนโหมดที่สามก็จะเป็นเหมือนจอยสติ๊ก บังคับเหมือนรถเข็นเออเหมือนรถบังคับเลยครับ คือตัวเนี้ยมันมีระบบนำทางอัตโนมัติก็คือก่อนที่มันจะใช้งานเนี่ย ตัวนี้จะเหมือนจะต้องไปเรียนรู้ก่อนว่าในพื้นที่ วอร์ดหนึ่งเนี่ยมีเตียงอะไรอยู่บ้างเขาก็จะไปเก็บก่อนว่าอ๋อเตียงหนึ่งอยู่ตรงนี้เตียงสองอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะรู้ว่าเตียงหนึ่งอยู่ตรงไหน พอบอกให้เขาไปเตียงหนึ่งเขาก็เลยสามารถไปได้ ก็ภายในเสาร์ที่เหลืออาทิตย์หน้าเนี่ยครับเราจะเข้าไปที่โรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์ เป็นที่แรกที่เราจะเข้าไปนะครับ
หมดเวลาแล้วขอให้สุขภาพดี
ตัวนี้คืออย่างนี้
น่ารักมากเลยค่ะ
ตัวที่เขาจะทำงานหนักคือตัวนี้ที่ส่งของเยอะๆใช่ไหมตัวนี้เนี่ยจะจะถ้าบอกว่า
อ๋อตัวแรกที่บอก
sophisticate นะก็คือตัวนี้เนี่ยที่จะทำ video conference ดูมี high density camera มี thermal camera โต้ตอบแล้วมีหน้าคุณหมอจะอันนี้จะจะ
อ่า
complicate ขณะที่สองตัวนี้วุ่นอยู่เนี่ยตัวนี้เขาจะไปเฉพาะจุดได้ จะไปส่งยาส่งน้ำส่งนายส่งน้ำเฉพาะจุดได้นะเอ่อ
คือเข้าไปซอกแซก อ๋อ
point to point สั่งจากนู้นไปเฉพาะจุด แล้วเขาก็จะอัตโน automatic ไปด้วยกันเองหมดนะครับ
คือเขาสามารถส่งครั้งหนึ่งได้แบบเป็นหลายคนเลยไหมคะ
ได้ได้คนเดียว ไม่เหมือนตัวนั้นตัวนั้นเลยอันนี้ได้คนเดียวหมอสั่งว่าให้ไปจุดไหนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้เนี่ยจะได้รับอาหารเหมือนเหมือนกัน
อ๋อได้ทีละคน
แต่บางครั้งยาเยอะอาจจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะทำหน้าที่นั้น
ใช่ หมอจะสามารถดูผ่านจอตรงนี้ได้เลย
ใช่ทางนี้ได้เลย ได้เลย
ถ้าตัวไหนที่บอกเวลาคุยกับคนไข้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เขาก็จะเห็นจอตรงนี้
ครับก็ทุกอย่าง เห็นเลยจอแล้วก็หน้าของคุณหมอก็จะมีอยู่หน้าของหุ่นยนต์
อ๋อ
ว่าเราบอกเราบอกว่าเราออกแบบ FACO เนี่ยเพื่อใช้ในบอร์ดวอร์ดโควิด
อืม
นะครับวอร์ดโควิดก็มีเรื่องของอาหารเรื่องคุณหมอตรวจ video conference บันทึกวิเคราะห์ได้ มีจอแสดงผลทางด้าน เอ ไอ ได้นะครับมีตัวเล็กคอยส่งเฉพาะจุดได้ อันนี้คือ complete set ทางด้านวอร์ดโควิด
อ่า ค่ะ
นะเราไม่ได้ไปแค่ทำตัวใดตัวหนึ่ง เราทำเป็นวอร์ดขึ้นมาเลยให้มัน complete set
โอ้ยพี่หนุ่ม อุ้ยตรงนี้ต้องถอย ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นการลดความเสี่ยงให้กับ แพทย์ที่ทำงานอยู่ กับคนไข้นะครับ มีทั้งส่งเสบียง มีทั้งสามารถที่จะตรวจ คนไข้เบื้องต้น
อืม
โดยที่คุณหมอไม่ต้องมาสัมผัสนะครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเจ้าตัวหุ่นยนต์ สี่ รูปแบบหลักๆเลยนะคะ ที่มีการผลิตคิดค้นในตอนนี้เพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์สู้กับโควิด สิบเก้า เมื่อนำไปใช้จริงในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีการเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi หลักของโรงพยาบาล และในอนาคตนะคะ หากมีเทคโนโลยี ห้าจี นำมาใช้ ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถของระบบหุ่นยนต์เหล่านี้ ให้ช่วยวงการแพทย์ได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ